สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง เขาเป็นใคร มีคนกำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง เขาเป็นใคร เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ใช่ตัวคุณไหม นางสีดา คุณมีโลกส่วนตัว มีความเป็นตัวของตัวเอง คุณมีความคิด ความมานะพยายาม ที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานการเงิน ความรักการรอคอย ใช้ความคิด ความมานะพยายาม คุณมีความ มีความอดทน มานะพยายาม โดยใช้สติปัญญาหาเหตุผลที่ดีแก้ไขปัญหา พระเพลิง ความสุขุมรอบคอบเยือกเย็น พระพิฆเนศทรงหนู แต่ชีวิตคุณก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี การเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น ลงทุนคิดคุณจะทำบางอย่าง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในชีวิตคุณไม่ว่าการงานการเงิน ความรักชีวิตคุณที่คุณรอคอย ที่คุณปรารถนา ที่คุณใช้ความมานะพยายาม ความอดทน ความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นคิดพิจารณาด้วยความรอบคอบว่าจะทำอะไรลงไป เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระพิฆเนศ ความประสบผลสำเร็จ โชคลาภ ความเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวคุณ ผลักดันให้ประสบผลสำเร็จ แล้วคุณเป็นคนที่บางครั้งก็ใจร้อนวู่วาม แล้วคุณมีความเป็นตัวของตัวเอง สมถะเรียบง่าย มีความอดทน คุณมุ่งมั่น มุมานะพยายาม ในเรื่องการงานคุณก็ปรารถนาความสำเร็จ ความวุ่นวาย ความอดทน เพราะคุณมีความอดทนมานะพยายามที่จะประสบผลสำเร็จ มุ่งมั่นตั้งใจ คุณทำได้ดังที่คุณคิด ถึงจะมีมีปัญหามาให้แก้ไขบ้าง ความท้อ ความวุ่นวาย ความอึดอัด ทุกข์วิตกกังวล ด้วยความอดทนมานะพยายามอะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็ด้วยความรู้ด้วยตัวคุณ ปรับปรุงพัฒนาตัวคุณเองผลักดันอะหน้าที่การงานไปในทางที่ดีประสบผลสำเร็จ เคลื่อนไหวหรือการลงทุนเริ่มต้นทำอะไร เพิ่มเติมใหม่ๆ การเงิน คุณฝันหวังปรารถนาความสำเร็จเงิน ที่แต่คุณรู้จักคุณค่ารู้จักใช้จ่ายแต่คุณก็มีรายจ่ายด้วยคนรอบข้างใจดีช่วยเหลือแต่คุณก็มีผู้ใหญ่มีเพื่อนคนคอยช่วยเหลือการเงินคุณ เคลื่อนไหว ต้องสุขุมรอบคอบในเรื่องการเงินต้องใจเย็นๆค่อยคิดค่อยแก้แล้วโชคชะตาดีๆหมุนเวียนมา ด้วยความรอบคอบคุณ แต่ว่าคุณคิดที่จะใช้จ่ายในเรื่องการเงินคุณต้องรอบคอบให้มากที่จะลงทุน ที่จะเซ็นสัญญาทำสัญญาอะไรต้องอ่าน ต้องดูให้รอบคอบ แต่คุณ ปรารถนาสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิดความรักการรอคอย รอคอยความรักความรักต้องมีอุปสรรคมากมายก่อนถึงจะสำเร็จสมหวังนางสีดา ความรัก มีความรักตกหลุมรักที่รวดเร็วถ้าคุณรักใครแล้วรักจริง จริงจังจริงใจ ดูแลห่วงใยเอาใจใส่เวลาดีก็ดีใจหายเวลาร้ายคุณก็ร้ายสุดๆกับเรื่องความรักแล้วคุณก็อดทนรอคอยความรักที่คุณรอที่กว่าจะสำเร็จสมหวังผ่านอุปสรรคมากมาย ก็จะสมหวังได้ ด้วยความรอบคอบสุขุมเยือกเย็นใช้เหตุและผลคิดพิจารณาไม่ว่าเรื่องใดชีวิตคุณเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เริ่มต้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ความรักคุณเป็นอย่างไรอีก ความรักคุณ ดูวุ่นวาย รอคอย แล้วเป็นอย่างไรอีก สถานการณ์ความรักคุณคู่เลิฟรัก ความเสียสละรักอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วคุณรักตัวเองความสมบูรณ์ความรักความเสน่หา ดูแลตัวคุณมีคนรักคุณ นำความรักความรักความเสียสละ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขมาให้คุณแต่คุณต้องรักตัวคุณเองก่อนดูแลหัวใจดูแลตัวคุณจะพบรักที่สมบูรณ์แบบ มีคนเสน่หา รักคุณ พบคู่พบคนรัก สมหวัง สถานการณ์ความรักคุณอันนี้เจ็บ แทงข้างหลังความเสียใจความเจ็บปวด การพลัดพรากความหลอกลวงความสูญเสียโกหก ที่เหมือน ให้คุณคิดวุ่นวายความผิดหวัง แต่คุณก็จะหมดทุกข์แล้วนะพบคู่ที่ดีให้คุณดูแลตัวคุณดูแลหัวใจคุณ เสน่ห์ไม่พอ ขาดความมั่นใจ ความหงุดหงิด ความกลัว แต่คุณก็ยังมีความกลัวนะ ความวุ่นวายวิตกกังวลกับความรักที่เจ็บที่หลอกลวงผิดหวังพลัดพรากค่ะ พระเพลิงเนี่ยก็วุ่นวาย แล้วรอคอยแล้วคุณจะสมหวังแล้วคุณจะพบคู่ที่ดีได้ ความเสียสละนะ ความรักที่อย่างไม่มีเงื่อนไข รักที่สมบูรณ์แบบ เข้าใจคุณ ใต้สำรับ เสี่ยงโชค ความรักเหมือนอยู่ในความเสี่ยง เหมือนเสี่ยงโชคว่าคุณจะเลือก เลือก เลือกผิดเลือกถูก ยังไม่แสดงออกรัก รักเหมือนการพนัน นะ ความรักอยู่ในมือคุณว่าคุณจะเลือกอย่างไร รักแบบไหนอยู่ที่ตัวคุณเลือก ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ตัวคุณเลือก มีมาให้คุณเสี่ยงโชคเนี่ย ความรักเข้ามา แต่คุณก็จะพบคู่ที่ดีได้ อย่างรักอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมากให้คุณเลือก แต่คุณกว่าจะสำเร็จสมหวังต้องผ่านอุปสรรคมากมายก่อน กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง ต้องมีอุปสรรคก่อน นางสีดา แล้วก็จะสำเร็จสมหวัง และความรักคุณไปในทางที่ดี แล้วไพ่ออราเคิลก็บอกความรักคุณก็จะไปในทางที่ดี แล้วอีกอย่างก็อยู่ที่ตัวคุณเลือก เหมือนอยู่ในความเสี่ยงโชค คุณคิดจะตัดสินใจจะเลือกใคร จะรักแบบไหน ในหัวข้อ ใครกำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง มีคนคิดถึงคุณตามส่องคุณ เขาเป็นใคร สถานการณ์ตัวเขาชีวิตเขาเป็นอย่างไร คนที่กำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง สถานการณ์ชีวิตเขาเป็นอย่างไร ความนิ่ง พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ แต่เขาเป็นคนที่เหมือนชอบช่วยเหลือ จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลชอบช่วยเหลือ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเขามีสิ่งปกป้องคุ้มครอง พระแม่ปราวตี ความอบอุ่น เป็นคนจิตใจดี พญายมราช ชีวิตเขากำลังจะไปในทางที่ดีจบ การจบอุปสรรคปัญหา จะดีจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองว่าจะไปในทิศทางใด แต่เขาดูเขามีความสุข มีคนดูแลห่วงใย เป็นผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์ ผู้หญิงก็มีคนรักเมตตา ช่วยเหลือด้วยจิตใจเขา มีเมตตาความอบอุ่น นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ช่วยเหลือ เพราะดวงเขาดูพัก ช่วงเขาพัก หรือบางคนบางท่านเขาก็มีความสุขอยู่กับชีวิตที่มีความสุขสบาย สะดวกสบายในการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน จบอุปสรรคปัญหาชีวิตที่ดี ในชีวิตเขาและการงานเขา การงานก็มีคนช่วยเหลือ ทำงานก็จะประสบผลสำเร็จ ผ่านพ้นอุปสรรคไปในทางที่ดี ความ เหมือนเขา มีความรู้ การเรียนรู้ แต่ความตัวเขาเองในหน้าที่ในการงานเขามีความรู้มากมายในตัวเขา แล้วเขาสามารถเรียนรู้งานได้รวดเร็ว พัฒนาตัวเขาหรือศึกษาค้นคว้าเรียนรู้เพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติม พัฒนาตัวเขาจบอุปสรรคปัญหาชีวิตขึ้นอยู่กับตัวเขา จะไปในทิศทางใด ถ้ามีอุปสรรคก็จบ การเงิน การเงินเขาก็มีความสุขในการใช้จ่าย ที่ผ่านมาก็มีอุปสรรคแล้วเขา เงิน มาใช้จ่าย หามีรายได้หลายทาง ก็มีใช้จ่ายความเป็นอยู่สุขสบาย ความรัก ก็จบ ความรักเขาดูจะมีปัญหาเกิดขึ้นกลางคันเสมอ แต่เขาเป็นคนที่เลือก เลือกคบ ที่จะรักจะคบใครเขาเลือก แล้วคบเป็นเหมือนเป็นเพื่อน ต้องใช้เวลาคบ ความอบอุ่น ให้ความรักความเข้าใจ ถ้าเขามีปัญหาก็จะจบอุปสรรคปัญหาไปในทางที่ดี รอคอยพัก แล้วเขาต้องคิดเหมือนเขาต้องเลือก ต้องตัดสินใจ ดูเขาลังเล ในชีวิตว่าจะทำอย่างไร ดูง่ายสำหรับคนอื่น แต่เขาก็ดูต้องคิดต้องเลือก เขามากด้วยความรู้เพียงแต่เขาลุกขึ้นมาสู้ บางครั้งเขาก็รู้สึกเหนื่อยกับอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาปัญหามากมาย ดูท้อแท้ บางครั้งก็อยากสู้ บางครั้งก็ดูท้อแท้ในชีวิตเขา แล้วเขาก็จะจบแล้ว อุปสรรคปัญหาพบความสุขสบาย การดูแลปกป้องคุ้มครอง ชีวิตเขาก็ไปในทางที่ดีเนี่ยคือจบนะความอบอุ่นดูแลห่วงใย มีคนช่วยเหลือ ในทุกเรื่องทุกด้าน สถานการณ์ความรักเขาเป็นอย่างไรอีก ความรักความอบอุ่นความเข้าใจ แล้วความรักเขาเป็นอย่างไรอีก เวลานาฬิกา ต้องการเวลา ต้องใช้เวลาในในเรื่องความรักเขาว่าเขาใช้เวลามาแล้วคิดพิจารณาความรักที่ต้องใช้เวลา ดูดูเขาจะช้าใช้เวลา พิจารณาให้รอบคอบ คู่ คู่ชีวิต เพื่อนคู่คิดด้านจิตวิญญาณ คนที่เข้าใจหุ้นส่วนชีวิต การเชื่อมต่อทางด้านจิตวิญญาณ ความรักมาจากจิตใจ หุ้นส่วนชีวิตที่ดี เขาต้องการคนที่เข้าใจเขา รักเขา ความเข้าใจกัน รักที่ต้องใช้เวลา เรียนรู้ หรือเขา เขาใช้เวลาในการศึกษาดู นะในหัวข้อ เขากำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึงอ่ะ คิดถึงต้องการความเข้าใจรักที่มั่นคง อันนี้ก็เวลา จากน้อยไปหามาก ค่อยเจริญเติบโต การขยับขยายเรียนรู้อ่ะ ก้าวข้ามอุปสรรค เตรียมการ ระยะใหม่ ความรักระยะต่อไป ส่องตามส่องตามมอง ตามส่องคุณอยู่ แล้วเขาก็จะพัฒนาน่ะ พูดคุย ใต้สำรับคู่ เลิฟรัก อันนี้ก็เป็นคู่ความรักความเสียสละ รักอย่างไม่มีเงื่อนไข รักตัวเขาเอง แล้วก็ดูแล นำความรักที่ดีมาให้คุณ แล้วเขาก็ต้องการความรักความเข้าใจกัน ความเสน่หา เป็นคู่รักที่ดี ความเข้าใจ แล้วเขาใช้เวลา รักที่ต้องใช้เวลา แล้วเขาใช้เวลามาแล้ว แล้วก็กำลังจะพัฒนา ระยะต่อไปจากน้อยไปหามาก ค่อยๆเรียนรู้เริ่มต้น การคบ เขา เขาจะพัฒนาความรัก สถานการณ์ความรักเขา แล้วเขาเป็นใคร ใครกำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง คุณรู้จักเขาไหม เขาเป็นใคร สถานการณ์ตัวเขาเป็นอย่างไรอีก พลังงาน เขาเป็นใคร หันหลัง ดูเหนื่อย ดูล้า คนที่คุณกับเขา ดูไม่เข้าใจกัน หรือเขากำลังมีความผิดหวังเสียใจกับความรัก อยู่ในความมืดความเศร้า ดูเหนื่อยล้ากับความรัก ใกล้หมดเวลา ยื้อ ความรักที่ผิดหวังเสียใจ ดูคนหนึ่งไป คนหนึ่งก็ยื้อไว้ ต้องไกลต้องห่างกัน ดูเขา เขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน หรือไม่คุณกับเขาที่คนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งต้องไป ต้องห่าง แต่เขาก็ได้ตาม ตามส่อง ตามมองคุณ ด้วยความคิดถึง เพราะต้องไกลต้องห่าง ความไม่เข้าใจ ขอมั่นหมาย ต้องการพัฒนาความรักกับคุณ พูดคุยมาขอความรัก พัฒนาความรักคิดถึงคุณ ต้องไกลห่างอ่ะ ยื้อแล้วคนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งต้องไป เดินทาง การเดินทาง เดินทางมาหาการติดต่อสื่อสารพูดคุย คุณกับเขารู้จักกัน คบกันพูดคุยร่วมเดินทางมีคุณใช้ชีวิตไปกับเขา กตเวที เขาคิดถึงคุณเขาจะตามตามส่องคุณแล้วนำสิ่งดีๆมาให้คุณตอบแทนคุณที่คุณดีกับเขารักเขาห่วงใยเขากตเวที ตอบแทนความดีเขาต้องการนำสิ่งดีๆมาให้คุณ เดี๋ยวเขาตอนนี้เขาเขามีมีภาระที่ต้องทำต้องรับผิดชอบอยู่ในตอนนี้กตเวทีดูแลครอบครัวพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องแล้วเขามีภาระรับผิดชอบ อยู่ไกลต้องไกลต้องห่างแล้วคนหนึ่งเสียใจแล้วก็ยังดูความรักที่เศร้าๆหันหลังอยู่ไกลห่างยังไม่เข้าใจกัน เขาอยากพัฒนาความรักขอความรักกับคุณพัฒนาความรักไปกับคุณแล้วก็ได้แต่ตามส่องตามมองคุณด้วยความคิดถึงเขายังมีภาระที่ต้องทำ ต้องรับผิดชอบอยู่ แล้วเขาเป็นใคร นะเขามุ่งมั่นตั้งใจมีคุณเป็นคู่พัฒนาความรักไปกับคุณ ที่ผ่านมาคุณกับเขาดูจะเข้าใจกันรักห่วงใยกัน เดินทางไปด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันมีความสุขทำงานด้วยกันรู้จักกันแต่ต้องไกลต้องห่าง มุ่งหวังมีคุณเป็นคู่ สายเปย์เขาจะนำจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณน่ะทุ่มเทให้คุณเป็นสายเปย์ มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มาตอบแทนคุณกตเวที แล้วคนที่คุณดีกับเขาเขาก็ดีกับคุณนำสิ่งที่ดีมาให้คุณ การให้แล้วการได้รับทุ่มเท คุณดีกับเขาเขาก็ดีกับคุณต่างวัยคุณกับเขาแตกต่างกันไกลกันห่างกัน แต่ความแตกต่างกันก็อยู่ด้วยกันได้เข้าใจกันได้ ความแตกต่าง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น บางคนบางท่านก็เป็นคนที่ทำเคยทำทำร้ายคุณให้เจ็บเขากำลังเจ็บตอนนี้แล้วเขาอยากพัฒนาความรักไปกับคุณ ขอความรัก ตามส่องตามมองคุณคิดถึงคุณ ถ้าไม่เคยทำร้ายคุณไว้เขาก็เคยทำผิดกับคนอื่นกำลังเจ็บ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น แล้วเขาก็คิดถึงคุณตามส่องคุณ รัก รักคุณที่เป็นคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขารักคุณน่ะ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณได้ การปรับตัวเข้าหากันได้ เขารักคุณมาก คิดถึงคุณ รักที่ ที่เป็นตัวของตัวคุณเอง เขาเป็นใคร ดวงใจ คุณเป็นดวงใจของเขา เขามีความสุขที่อยู่ใกล้คุณ เป็นดวงใจของทุกคน คุณเป็นดวงใจของทุกคน ตามส่องตามมองคุณด้วยความคิดถึง หรือเป็นพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนคุณ คิดถึงคุณ ตามส่องคุณ คุณเป็นที่รักของทุกคน หรือไม่ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเพื่อนญาติพี่น้องคนที่เขารักคุณ เขา เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข คุณเป็นดวงใจของเขา กตเวทีเขาจะมาตอบแทนคุณ เพราะเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ แล้วคุณดีกับเขา แล้วเขาจะสายเปย์ทุ่มเทให้คุณ ความเข้าใจกัน มุมส่วนตัว มีความคิดคนละแบบคนละอย่าง ชอบคนละอย่าง แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เข้าใจกันได้ ชอบคนละอย่าง เขากำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง คุณเป็นดวงใจของเขา แล้วเขาจะทำอย่างไรกับคุณ คิดถึงคุณ ตามส่องคุณด้วยความคิดถึง คิดรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก จะทำอย่างไร จุดเริ่มต้น กำลังคิดว่าจะเริ่มต้นอย่างไร จะเริ่มต้น เริ่มต้นกับคุณ เริ่มต้นสร้างครอบครัว เริ่มต้นชีวิต พูดคุย อีกสองใบ คิดรู้สึกอย่างไรอีก ความกล้าหาญ แล้วเขาจะกล้าหาญพูดคุยกับคุณกำลังคิดน่ะ เพราะเขากำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง แล้วเขากำลังหาจุดเริ่มต้นว่าจะเริ่มต้นจะพูดจะทำอย่างไร แล้วว่าจะทำอย่างไรกับคุณ แล้วก็ความกล้าหาญ ติดต่อสื่อสารมา พูดคุย หรือออกจากปัญหา คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างกำลังคิด ไม่ว่าสถานการณ์ใด เขาจะใช้ความกล้าหาญมา ความเจริญรุ่งเรือง แล้วนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณ ความสุขความสำเร็จสมหวัง นำสิ่งดีๆมาให้คุณ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง การกำหนด กำลังคิดว่าจะทำอย่างไร ตัดสินใจ ว่าคุณเป็นดวงใจของเขา คุณเป็นดวงใจของทุกคนอยู่ใกล้คุณ นำสิ่งดีๆมาให้คุณ รักคุณที่เป็นคุณ ตัวของตัวคุณ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น หรือบางคนบางท่านอ่ะเขาทำร้ายทำให้คุณเจ็บ แล้วเขาอยากพัฒนา แล้วบางคนบางท่านคุณกับเขาเข้าใจกัน เป็นความรักที่อบอุ่น รักคุณที่เป็นตัวคุณ แต่ต้องไกลต้องห่างด้วยภาระหน้าที่ ในการงานต้องรับผิดชอบ แล้วเขาก็ตามส่องคุณด้วยความคิดถึง ดูพลังงานหลายรูปแบบ ว่าคน คนที่ทำคุณเจ็บ หรือคนที่แตกต่างจากคุณ แต่ แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณ ตอบแทนคุณ ความรู้สึกเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณ ความรักนี้ ความรัก รู้สึกอย่างไรกับความรักกับคุณ ความรักเขาคิดอย่างไร แค่คนรู้จัก ดูเขาไม่มั่นใจ คู่สร้างคู่สม แต่เขาคิดถึงส่องคุณว่าคุณเป็นคู่กับเขาได้ เป็นคู่ว่าคุณเป็นคู่กับเขา คู่ที่ดี คนที่ใช่ คนที่เขารัก คนที่เขาหวังคือคุณ คนที่เขา ปรารถนา ขอโทษโปรดคืนดี เหมือนเขาอ้อนวอน เขาทำอะไรผิดไปขอโทษ ถ้าเขาทำผิด บางคนบางท่านที่ทำผิดกับคุณ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นตอนนี้เขาขอโทษ วิวาพาฝัน การแต่งงาน ปรารถนาแต่งงานกับคุณ มีคุณเป็นคู่ คุณคือคนที่เขารัก ที่ใช่ ที่เขาปรารถนา และคือความสมหวังคือคุณ ความรู้สึกเขา หลุดลอย เขากลัวคุณหลุดลอยไปจากเขา กลัวคุณไม่รักเขา เขาจะเสียใจมาก ถ้าไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาจะเสียใจมาก ถ้าคุณไปจากเขา เพราะตอนนี้ยัง ยังเหมือนไม่มั่นคง ไม่มั่นใจ ผ่านไปผ่านมารู้จัก บางคนบางท่านก็แค่คนรู้จัก บางคนบางท่านเขาก็รักมั่นคงกับคุณอ่ะ มั่นคงเป็นคู่ที่ดี คนที่ทำให้คุณเจ็บ เขาก็ขอโทษ ความรู้สึกเขา แล้วถ้าบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรคุณ ไม่ว่าสถานการณ์ใด เขาอยากบอกคุณว่า ถ้าบอกคุณได้ เขาอยากบอกคุณว่าคนที่ตาม ตามส่องคุณด้วยความคิดถึง ใจอ่อน เขาอยากให้คุณใจอ่อน หรือเขารักคุณใจละลายแล้วรัก โกรธโมโหไม่นาน ให้อภัยคุณ เขาก็อยากให้คุณรักเขาเหมือนอย่างที่เขารักคุณ ของขวัญว่าคุณคือของขวัญที่มีค่าที่ดีที่เขาหวังเขาปรารถนาคือคุณเป็นของขวัญที่มีค่าที่สมหวังที่มีความสุข หัวใจเขาว่างเปล่าเขาไม่มีใครมีคุณหัวใจเขาอยู่กับคุณ รักนิรันดรรักตราบนิรันดรมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงรักคุณ ตราบนิรันดร เขาอยากบอกคุณ แล้วความรู้สึกความรักเขาเป็นอย่างไรอีก คิดรู้สึกอย่างไร ทำอย่างไรกับความรักนี้ เขาบอกว่าความมุ่งมั่นฉันอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตของฉัน ในอนาคตมีคุณ ใช้ชีวิตไปกับเขาในอนาคตส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาคือคุณ แล้วเขาบอกว่า ความขัดแย้งฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าฉันรู้สึกยังไง เขาหวังว่าคุณจะเข้าใจเขา ว่าเขารักคุณรู้สึกยังไงกับคุณ นี่เขาบอกว่าช่องว่าง ฉันต้องการเวลาคิด นะเวลาช่องว่างว่าจะทำอย่างไร การสะท้อน ทำให้ฉันมีความชัดเจนเขาเข้าใจชีวิต มองเห็นถึงความเป็นจริง ข้อความ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ เขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรคุณอีก หากย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะจัดการกับ กับคุณคุณกับเขาให้แตกต่างออกไป คนที่เคยทำให้คุณเจ็บเขาว่าเขาจะไม่ทำ อย่างนี้เขาจะ ทำดีกับคุณ วิธีที่ฉันปฏิบัติต่อคุณนั้นผิด ความทรงจำอันเจ็บปวดแล้วเขาคิดถึงอดีตที่ที่ทำไม่ดี ว่าเขาจะดีขึ้นด้วยจิตใจของเขาเอง เขาต้องคิดก่อน ว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ความหลงไหลนั้นมากเกินไป เขาหลงไหลคิดถึงคุณ เขาคิดสิบแปดบวกกับคุณ เขาคิดถึงคุณ คิดสิบแปดบวก การบาดเจ็บในอดีต แล้วเขาคิดถึงในอดีตที่เจ็บ ปัญหาในอดีต โปรดอย่ารอฉันเลย อ่ะ อันนี้เขาว่าเขาไม่ดีสำหรับคุณ ฉันไม่สามารถรับมันได้อีกต่อไป เขารู้สึกผิด แล้วเหมือนคนที่เขาเคยทำผิดกับคุณอะ ความรู้สึกเขาอยากบอกคุณ ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน เหมือนเหมือนคนที่เคยทำผิดกับคุณ เขาบอกคุณ แต่คนที่เขารักคุณ แล้วต้องไกลต้องห่าง เขาก็จะเป็นคู่กับคุณ อันนี้เป็นความรู้สึกของคนที่ทำผิดกับคุณ นางฟ้า นางฟ้าจะบอกอะไร ไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรคุณ อยากบอกว่าอะไร ควรทำอย่างไรจะเป็นอย่างไรต่อไป ใช่ คุณพร้อมแล้ว ใช่ คุณพร้อม พร้อม ว่าตัวคุณพร้อม ความพร้อมแล้ว อันนี้บอกว่า กล้า ให้กล้าแสดงออก ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า คุณจะรู้ คุณจะเข้าใจ รอ ตอนนี้รอ เพราะเขากำลังตามส่องคุณด้วยความคิดถึง ตามส่องคิดถึง ต้องรอ แล้วภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า